สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแชร์วิธีการดาวน์โหลดแอปทางรัฐนะคะ แล้วก็วิธีเปิดใช้งานแอปด้วยค่ะ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐ เพื่อรอรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทจากรัฐบาลนะคะ แอปทางรัฐสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาโหลดแอปทางรัฐกันนะคะทุกคนไปที่ Play Store นะคะ คนที่ใช้มือถือ Android นะคะ ไปที่ Play Store ปุ๊บเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ ก็กดค้นหาพิมพ์คำว่าทางรัฐนะคะทางรัฐขึ้นมาแล้ว จิ้มลงไปทางรัฐนะคะแอปก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดติดตั้งได้เลยนะคะเดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดใช้งานแอปกันก่อนนะคะ เพื่อรอยืนยันสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทจากทางรัฐบาลนะคะ ก่อนอื่นเราโหลดแอปทางรัฐนะคะ แล้วก็เปิดใช้งานแอปก่อนนะคะ แล้ววันที่ 1 สิงหาคม ก็จะเปิดลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะ โหลดเสร็จแล้วนะคะ แอปก็จะมาติดตั้งที่หน้าโทรศัพท์เราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดใช้งานแอปก่อนเลยนะคะ เข้าไปที่แอปค่ะ ขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านข้อมูลก่อน รับประโยชน์ได้มากขึ้นจากบริการที่คุณชอบ สมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบ นี่ไง บริการที่แนะนำลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตตัวนี้นะคะ ลงทะเบียนได้วันที่ 1 สิงหาคมนะคะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราก็เข้าไปสมัครสมาชิกก่อนนะคะ
ให้กดเข้าไปตรงคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ แล้วจะขึ้นมาหน้านี้ จากนั้นให้เรากดตรงคำว่า หากยังไม่มีบัญชีด้านล่างตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ใช้ใหม่เนาะ เพิ่งโหลดมายังไม่มีบัญชีก็กดตรงคำว่า สมัครสมาชิกค่ะ ตรงที่พี่วงสีแดงให้ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จะขึ้นมาหน้านี้ จากนั้นให้เรากดตรงสมัครด้วยบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นจะเข้ามาที่หน้านี้เป็นข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวให้เราอ่านทำความเข้าใจ จากนั้นกดฉันยอมรับค่ะ และกดตรงคำว่ายอมรับแถบสีเขียวด้านล่างค่ะ ขั้นตอนถัดไปให้เตรียมบัตรประชาชนเพื่อถ่ายรูปนะคะ เมื่อเตรียมบัตรประชาชนแล้วให้เรากดตรงคำว่า เริ่มถ่ายรูปหน้าบัตรตรงแถบสีเขียวด้านล่างค่ะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้ให้กดตรงคำว่าอนุญาตค่ะ จากนั้นทำการถ่ายรูปด้านหน้าบัตรประชาชนนะคะ วางบัตรประชาชนให้ตรงกรอบในมือถือแล้วกดปุ่มเพื่อถ่ายรูปค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เขาให้เราตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชนที่เราถ่ายสแกนเมื่อกี้นะคะ จากนั้นด้านล่างจะเป็นการใส่หมายเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งจะมีตัวภาษาอังกฤษ 2 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขนะคะ ให้เราใส่ตามช่องได้เลยค่ะ จากนั้นก็เลือกคำนำหน้านะคะ ใส่ชื่อจริง แล้วก็นามสกุลจริงภาษาไทยค่ะ ใส่วันเดือนและปีเกิดให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนนะคะ แล้วจากนั้นกดยืนยันตัวตนที่แถบสีเขียวด้านล่างค่ะ ขั้นตอนถัดไปเป็นขั้นตอนของการสแกนใบหน้านะคะ โดยใช้กล้องหน้าในการถ่ายรูปหน้าของตัวเอง ให้กดเริ่มสแกนใบหน้าและทำการถ่ายรูปหน้าของตัวเองค่ะ เมื่อสแกนใบหน้าเสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เป็นการกรอกข้อมูลการสมัครนะคะ ก็จะให้เรากำหนดบัญชีผู้ใช้นะคะ แล้วก็รหัสผ่าน โดยรหัสผ่านนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่า 8 ตัวนะคะ มีทั้งอักษรภาษาอังกฤษ และก็ตัวเลขผสมกันค่ะ
ตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดยืนยัน
ต่อมาเขาก็จะให้เราตั้งพินโค้ดเพื่อเข้าใช้งาน 6 หลักนะคะ เอาตัวเลขที่เราจำได้ง่ายๆนะคะ ทุกคน ใครจำไม่ได้สามารถจดใส่สมุดไว้ได้นะคะ เป็นตัวเลข 6 หลักที่เราจะต้องกรอกเวลา เปิดเข้าใช้งานแอปนะคะ
กดตรงคำว่าตกลงค่ะ แล้วตั้งรหัสพินได้เลย ตรงนี้เขาจะให้เราใส่พิน2ครั้งนะคะ เป็นตัวเลขเดียวกัน เพื่อเป็นการยืนยันพินค่ะ
ต่อมาเขาก็จะให้เรา เพิ่มอัตลักษณ์บุคคลนะคะ โดยจะมีให้เลือกระหว่างสแกนลายนิ้วมือหรือว่าสแกนใบหน้านะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถข้ามไปก่อนได้หรือว่าเปิดใช้งานเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้แอดจะกดข้ามไปก่อนนะคะ ซึ่งสามารถมาเปิดใช้งานในภายหลังได้ค่ะ กดข้ามนะคะ และจากนั้นก็กดตกลงตรงนี้ค่ะ เมื่อกดตกลงแล้วนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปิดใช้งานแอพทางรัฐนะคะ ก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเรากดเริ่มใช้งานตรงแถบสีเขียวด้านล่างได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการเปิดใช้งานแอพทางรัฐ จากนั้นก็จะมาที่หน้าหลักของแอปแบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเปิดใช้งานแอพทางรัฐค่ะ วันนี้นะคะใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะแอดจะมาลงวิธีการยืนยันตัวตน KYC ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะคะ กดติดตามช่อง chutinan channel ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ